5, 4, 3, 2, 1.
พัฒนากรคือศรัทธาที่เดินได้สู่พัฒนากรขวัญใจชุมชน พัฒนากรตัวกลมนามว่าพัฒนากรเอ็ม นางสาวอรวรรณ อินหัน จบการศึกษาระดับปริญญาโท คณะสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ระดับปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์ สาขาบริหารรัฐกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มเข้าสู่วงการเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2555 ในตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ ณ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามเงาจังหวัดตาก ปลายปี 2555 ถึงปัจจุบัน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโพประทับช้าง ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ เป็น 12 ปีแห่งความภาคเพียรในวงการพัฒนากร ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการบริหารงานและปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนและประเทศชาติ ในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจกรมการพัฒนาชุมชน 10+1 ภายใต้หลักการทำงาน 4 ป คือ ประชาชน ประหยัด ประสานงาน และประชาธิปไตย ควบคู่กับหลัก 5 ร่วม เสริมทับด้วยพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน ราชการ โดยมีการบูรณาการร่วมกับ 7 ภาคีพัฒนา ในการสร้างเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การครองตนบนพื้นฐานความดีมีคุณธรรม ยึดหลักการมุ่งมั่นทุ่มเท ตั้งใจทำงานในหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้งานประสบความสำเร็จ ใช้ทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่า แบ่งปัน เอื้ออารี ยึดหลักการใช้ชีวิตตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รับผิดชอบ เห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวม เคารพเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ การครองคน ยึดหลักการครองคน โดยใช้สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้บังคับบัญชา หน่วยงานภาคี เพื่อนร่วมงานและให้บริการ ผู้นำ กลุ่มองค์กรประชาชน ด้วยความเสมอภาค ยึดหลักการทำงานเป็นทีม เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความผาสุกให้เกิดในองค์กร ให้ความรู้คำแนะนำแก่ผู้มารับบริการด้วยความใส่ใจ เพื่อให้เกิดความพึงพอใจแก่ผู้รับบริการให้มากที่สุด และที่สำคัญในการทำงาน หรืออยู่ร่วมกับผู้อื่นคือ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การครองงาน ปฏิบัติงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ กำลังความคิดและความสามารถ เพื่อที่จะปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่บรรจุเข้ารับราชการจนถึงปัจจุบัน ได้ปฏิบัติงานในหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานอย่างสม่ำเสมอ โดยศึกษาหลักเกณฑ์ วิธีการ ระเบียบกฎหมาย และนโยบายให้ชัดเจน ก่อนลงมือปฏิบัติ และเมื่อพบปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น ก็จะขอคำแนะนำจากผู้บังคับบัญชา หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะนำความรู้ที่ศึกษามาใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อุทิศเวลาให้กับการทำงานโดยไม่คำนึงถึงวันหยุดราชการ และสิ่งที่สำคัญคือ เน้นการสร้างเครือข่ายในการทำงานแบบบูรณาการ ทั้งด้านบุคลากร งบประมาณและวิชาการ ซึ่งจากการทำงานที่ผ่านมา ได้รับการยอมรับ และได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในพื้นที่ ทั้งภาครัฐ ภาคีพัฒนา รวมถึงได้รับการยอมรับจากผู้นำกลุ่มองค์กร เครือข่าย และประชาชนในพื้นที่ กว่าจะตัวกลมขนาดนี้ก็สั่งสมอะไรมาเยอะ มาชมผลงานกันเลยจ้า เริ่มต้นที่ผลงานแรก ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตำบลเนินสว่าง ส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยการใช้กลไก 357 ในการบริหารจัดการตำบล 3 ระดับได้แก่ ระดับชุมชน ระดับตำบล และระดับอำเภอ ควบคู่กับ 5 กลไกได้แก่ ประสานงานภาคี บูรณาการแผน ติดตามประเมินผล การจัดการความรู้ และสื่อสารสังคม ภายใต้ความร่วมมือของ 7 ภาคีเครือข่าย ได้แก่ภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคศาสนา ภาคประชาชน ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคสื่อมวลชน ร่วมด้วยช่วยกันสร้างตำบลเข้มแข็ง ส่งผลให้ได้รับรองชนะเลิศอันดับ 2 ตามโครงการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ดังนี้ ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข และกลุ่มองค์กรแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่น โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ.
ต่อมาด้วยผลงานที่ 2 คนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัด ประเภทกลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น กลุ่มทอผ้าไหมและผลิตภัณฑ์จากผ้า หมู่ 17 ตำบลทุ่งใหญ่ สนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานกลุ่มทอผ้าไหมและผลิตภัณฑ์จากผ้า ที่ขอรับเงินทุนหมุนเวียน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนำไปประกอบอาชีพ จนประสบความสำเร็จ ส่งเสริมให้กลุ่มสามารถบริหารจัดการกลุ่มได้ ภายใต้หลักการ 5 ก ส่งเสริมให้กลุ่มย้อมสีธรรมชาติ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มให้มีความหลากหลาย น่าสนใจ ตรงกับความต้องการของตลาด และนำสื่อออนไลน์มาใช้ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาด นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดให้เด็กและเยาวชนที่มีความสนใจมาเรียนรู้ได้ ส่งผลให้ได้รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ตามโครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ปิดท้ายด้วยผลงานที่ 3 กองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัด กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทุ่งสามัคคี หมู่ 19 ตำบลทุ่งใหญ่ ส่งเสริมขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นที่ปรึกษา และให้คำแนะนำในการจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างการรับรู้และมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ให้ตระหนักและเฝ้าระวังเยาวชนไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด กำจัดจุดเสี่ยง หลีกเลี่ยงจุดอับ ยับยั้งการแพร่ เร่งแก้ไขคนติดพิชิตยาเสพติด คืนคนดีสู่สังคม ส่งผลให้ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น ระดับจังหวัด กว่าจะปังได้ขนาดนี้ ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเท ปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทภารกิจของผู้บังคับบัญชา ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตร เพื่อเข้ารับการคัดเลือกข้าราชการลูกจ้างประจำ และพนักงานราชการดีเด่น ของกรมการพัฒนาชุมชนประเภทพัฒนากรขวัญใจชุมชน ประจำปี 2567 นอกจากนี้ทำให้องค์กร คือกรมการพัฒนาชุมชนมีภาพลักษณ์ที่ดี ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภาคี ประชาชน ผู้นำกลุ่มองค์กรและเครือข่าย รวมถึงทำให้ประชาชนสามารถพึ่งตนเองได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข สร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน ที่เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนสามารถพัฒนาได้ ถ้าได้รับโอกาส บวกกับสิ่งที่เชื่อมั่นมาตลอดว่า ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำ ทำให้วันนี้ได้รับโอกาสเข้ารับการคัดเลือก พัฒนากรขวัญใจชุมชน